Three, two, one.
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด โดยส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ ภายใต้โครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน มีหมู่บ้านเข้าร่วมโครงการรวมจำนวน เก้าสิบสอง หมู่บ้าน ซึ่งกิจกรรมโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในเขตป่าอนุรักษ์ในความรับผิดชอบของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยผ่านกิจกรรมการส่งเสริมอาชีพ เป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับคนในชุมชนได้หวงแหนและอนุรักษ์ทรัพยากรที่อยู่ในท้องถิ่นของตนเอง ตั้งแต่การดำเนินการที่ผ่านมาแยกออกเป็นจังหวัด สาม จังหวัดก็คือจังหวัดนครราชสีมา ยี่สิบห้า หมู่บ้าน จังหวัดบุรีรัมย์ สิบเจ็ด หมู่บ้าน และจังหวัดชัยภูมิ ห้าสิบ หมู่บ้านครับสำหรับโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครราชสีมานะครับ เรามีผู้ปฏิบัติงานอยู่ในโครงการอยู่จำนวน สาม ท่านนะครับ ท่านแรกก็คือกับผมเองนะครับ นายกันพงษ์ดวงศิลป์กุลศักดิ์ นักวิชาการป่าไม้ปฏิบัติการทำหน้าที่หัวหน้าโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครราชสีมาครับ น้องวิภารัตน์วินรงค์นะครับ เจ้าหน้าที่ส่งเสริม และคนสุดท้ายน้องชื่นกมลเหรียญธีรศักดิ์เป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์และเผยแพร่
โครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม จังหวัดนครราชสีมา ขอเสนอโครงการเพื่อขอรับเงินอุดหนุน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน สี่ หมู่บ้าน เชิญรับชมค่ะ บ้านวังขอน หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลละเลิง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เป็นหมู่บ้านที่มีขนาดพื้นที่ทั้งหมด สองพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ไร่ สภาพพื้นที่โดยทั่วไปมีลักษณะเป็นภูเขาสูงสลับไปมาทั่วทั้งพื้นที่ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก ได้แก่ ทำไร่ ปลูกไม้ผล และเลี้ยงสัตว์ บ้านวังขอน มีพื้นที่อยู่ติดเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ป่าเขาภูหลวงด้านทิศใต้ จุดแข็งของชุมชนคือ ผู้นำชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถเป็นแกนนำในการนำคนในชุมชน และนอกชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และสัตว์ป่าในเขตห้ามล่าสัตว์ป่า ป่าเขาภูหลวงได้ บ้านวังขอนยังมีเรื่องของภูมิปัญญาในการแปรรูปปลาเพื่อจำหน่ายเป็นอาชีพเสริม ซึ่งคนในชุมชนได้มีการรวมกลุ่มแปรรูปปลาแต่เดิมอยู่แล้ว จึงมีทักษะและประสบการณ์ โดยได้รับรางวัลรับรองคุณภาพของผลิตภัณฑ์อาหารมากมาย แต่ยังมีจุดด้อยในเรื่องของวัตถุดิบประเภทปลาธรรมชาติ ที่มีจำนวนลดน้อยลง และด้านการตลาด การสร้างแบรนด์สินค้าให้เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไป สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา โดยส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ ได้มีการประชาคมหมู่บ้าน เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารโครงการ และคัดเลือกกลุ่มอาชีพตามที่ชุมชนต้องการ จึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ศักยภาพของชุมชน และโอกาสที่จะมีการส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพปลาแปรรูปประสบความสำเร็จ เพื่อเป็นอาชีพเสริมและก่อให้เกิดการสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ดังนั้น บ้านวังขอนจึงมีความเหมาะสมที่จะเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมต่อไป บ้านคลองสมบูรณ์ หมู่ที่ เก้า ตำบลละเลิง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา สภาพพื้นที่โดยทั่วไปมีลักษณะเป็นที่ราบเชิงเขา มีแนวเขตติดกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าป่าเขาภูหลวง มีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง สามารถเป็นแกนนำคนในชุมชนได้
ผมเองชื่อผู้ใหญ่สุทินแก้วศรี เป็นผู้ใหญ่มาก็ ห้าปีหกปีเข้านี่ครับรับส่วนมากจะบ้านของตำบลนี้จะ รับจ้างมาก การเกษตรจะน้อยครับ
ครับเรื่องเรื่องก่อตั้งกลุ่มอ่างเลี้ยงปลาขึ้นมานะครับได้ได้งบประมาณจาก ของทางรัฐบาลนะครับเป็น เขาเรียกโครงการ เอส เอ็ม แอล เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ทางผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชนก็มาประชุมปรึกษาหารือกันว่า เราได้งบประมาณมาเนี่ย เรามาจ้างทำอ่างนะครับทำอ่างเลี้ยงปลา แล้วก็พร้อมพันธุ์ปลา นะครับทางรัฐบาลมา สองแสน คราวนี้พอปีแรกก็มีงบรัฐบาลให้พอปีสองไปทำอ่างหมด ปีสองก็เลยประชุมกับผู้นำหมู่บ้านให้หาสมาชิกก็สมัครเป็นสมาชิกหลังคาเรือนละสามร้อยบาทต่อปีนะครับก็มีเงิน หมื่นสองพัน ก็นำเงิน หมื่นสองพัน มา บริหารจัดการเพื่อให้สมาชิกในกลุ่มนะครับสิบสี่หลังคาเรือนนี้ครับกู้ยืมในดอกที่ถูกนะครับ ประมาณเจ็ดสิบ ตังค์หรือห้าสิบตังค์ประมาณนี้ครับก็สมาชิกกู้ยืมไปซื้อพันธุ์ปลา มาปล่อยในอ่างหรือบางบางเจ้าก็ปล่อยในบ่อนะครับ หรือในคลองบ้างส่วนน้อยนะครับในคลองส่วนใหญ่ก็ในอ่างนะครับที่โครงการ รัฐให้มานะครับ
ครับกับผมนายพิเชษฐ์ ขวัดกลางนะครับ กิจกรรมอนุรักษ์การส่งเสริมเยาวชนเข้ามีส่วนร่วมในการ ศึกษาธรรมชาติ แล้วก็การพัฒนานะครับชุมชนด้านของสองไหลทางการพัฒนาเรื่องของการสร้างฝายชะลอความชุ่มชื้นนะครับในในในเบื้องต้น นี่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของของของที่นี่ แล้วก็ การทำกิจกรรมของที่นี่นะครับ ชุมชนก็จะเข้ามาเป็นส่วนร่วมของเราเป็นอย่างดี
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ เจ็ด นครราชสีมา โดยส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ ได้เข้าไปประชาคมหมู่บ้านเพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารโครงการและคัดเลือกกลุ่มอาชีพตามที่ชุมชนต้องการ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและโอกาสที่จะส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพเลี้ยงปลาดุกในอ่างซีเมนต์ประสบผลสำเร็จ และเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยอ้อมอีกทางหนึ่ง ดังนั้น บ้านคลองสมบูรณ์จึงมีความเหมาะสมที่จะเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมต่อไป
บ้านวังรางใหญ่หมู่หก ตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา สภาพพื้นที่โดยทั่วไปเป็นลักษณะที่ราบเชิงเขา มีแนวเขตติดกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าป่าเขาบัวหลวง ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ชุมชนแห่งนี้มีจุดแข็งก็คือผู้นำชุมชนและคณะครูอาจารย์ โรงเรียนบ้านวังรางพิทยาคมมีความเข้มแข็ง และมีแนวคิดในการจัดตั้งกลุ่มอาชีพแปรรูปกล้วย ครับวันนี้เราก็อยู่กับท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนวังรางพิทยาคมนะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ท่านนะครับ เกี่ยวข้องกับ ความเป็นมาของกลุ่มอาชีพแปรรูปกล้วยนะครับ ของชุมชนวังรางนะครับ ก็ท่านรองครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ วันนี้ก็ผมอยากจะทราบในเรื่องของความเป็นมาของกลุ่มอาชีพแปรรูปกล้วยบ้านวังรางนะครับ เกิดขึ้นได้ยังไงครับผม
คืออย่างนี้นะครับ ผมนายธนงชัยใจบุญ ย้ายมาอยู่วังรางพิทยาคมได้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้พบเห็นว่า ชุมชนรอบๆโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ทำการเกษตรโดยเฉพาะปลูกมันปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดก็คิดว่า มันน่าจะมีอาชีพอื่นที่ที่มันดีกว่า อาชีพเหล่านี้ เพราะว่า เท่าที่ฟังจากชาวบ้านมาเนี่ยอย่างข้าวโพดก็ราคาตกต่ำมันก็ราคาต่ำ อ้อยก็ทำยาก ก็เลยมองว่ามีพืชประเภทหนึ่งที่ที่น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีก็คือกล้วย
จุดประสงค์ที่ว่าเลือกกลุ่มแปรรูปกล้วยเนี่ยเราเรามีจุดประสงค์เพื่ออะไรฮะที่ที่ที่ทำตรงนี้ขึ้นมาครับ
คือส่วนหนึ่งผมมองเห็นว่าในโรงเรียนนี้ก็มีครูข้ากรรมที่เขาเก่งนะครับเขาเขาสอนเด็กด้วยเขาแปรรูปกล้วยได้ได้อย่างดีจะทำ
ครับ
ในโรงเรียนก่อนก็คือทำแปลงตัวนี้ก่อนโดยเฉพาะตอนนี้เราปลูกไปแล้วสามไร่นะครับ ซึ่งน่าจะสนับสนุนเพราะว่าเป็นโครงการที่ดี เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้ส่วนหนึ่งก็ต้องไปบุกรุกป่าไปใช้ป่าไม้ตรงนี้กันเยอะนะครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจวงจันทร์บ่อไทยค่ะ นักเรียนชั้นม .สี่ โรงเรียนวังรางพิทยาคมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัลยาณี ศรีทิพรม นักเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนวังรางพิทยาคมค่ะ
ค่ะ สาเหตุที่เรานำกล้วยมาแปรรูปนะคะ เนื่องจากกล้วยมีมากในท้องถิ่นค่ะ แล้วก็หาได้ง่ายค่ะ แล้วก็แปรรูปได้หลากหลายชนิดค่ะ
ส่วนกล้วยที่เรานำมาแปรรูปนะคะ เราจะทำเป็นแป้งจากกล้วย คุกกี้กล้วย กล้วยม้วนสมุนไพร กล้วยอบเนย และกล้วยตากแห้งค่ะ
ค่ะ การที่แปรรูปมาจากกล้วยนะคะ ก็จะได้รับคำปรึกษาจากท่านอาจารย์อรุณศรีเอ็นดูค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราแปรรูปผลิตภัณฑ์เสร็จนะคะ เราก็จะทำออกมาขายทางร้านสหกรณ์ของโรงเรียนค่ะ โดยเงินที่ได้จากการขายนะคะ ก็จะเป็นเงินทุนในการทำสินค้าต่อไปค่ะ
โครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม จังหวัดนครราชสีมา ได้เข้าไปทำประชาคมหมู่บ้าน เพื่อคัดเลือกคณะกรรมการบริหารโครงการ และจัดตั้งกลุ่มอาชีพตามที่ชุมชนต้องการ โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญ และโอกาสที่จะส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพแปรรูปกล้วยประสบผลสำเร็จ ดังนั้นบ้านวังรางใหญ่จึงมีความเหมาะสมที่จะเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมต่อไป บ้านคอกช้างหมู่ สิบเอ็ด ตำบลคอนบุรีใต้ อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลาน โดยใช้หลักพิสูจน์สิทธิตามมติครม.สามสิบ มิย สี่หนึ่ง และเป็นหมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยรวมกลุ่มกันของคนในชุมชนเพื่อจัดตั้งกลุ่มอาชีพปุ๋ยหมักชีวภาพ ตลอดระยะเวลาที่เริ่มดำเนินกิจกรรมจนถึงปัจจุบัน กลุ่มอาชีพดังกล่าว มีการจัดการที่ดีมีประสิทธิภาพ
สวัสดีค่ะ ชื่อวรัญชยา เขตบำรุงนะคะ เป็นอาจารย์ประจำอยู่คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาลัยวงศ์ชวลิตกุลค่ะ บ้านส่วนใหญ่จะทำเรื่องของการประกอบอาชีพในการเกษตร สิ่งที่สำคัญจะให้ได้ผลผลิตนะคะ ก็คือการใช้สารเคมีเป็นส่วนมาก เราก็เลยได้ทำโครงการนะคะ ออกมาในเรื่องของการดูแลเฝ้าระวังสุขภาพของเกษตรกรที่นี่ค่ะ สิ่งที่เราทำก็คือการตรวจหาสารเคมีในเลือดของเกษตรกรนะคะ ตรวจตรงไหนบ้าง ตรวจที่ปลายนิ้วนะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นการบ่งบอกว่าตัวเกษตรกรนั้นที่ใช้สารเคมีมีการตกค้างอยู่ระดับไหนนะคะ หลังจากที่เราได้รู้ผลเลือดไปแล้วนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงก็คือจากเดิมที่อยู่ที่ สามสิบหก คนและตรวจเจอก่อนเริ่มโครงการ ยี่สิบห้า คน แล้วก็มีการตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราเจอว่ามีระดับความเสี่ยงกับไม่ปลอดภัยนะคะ เหลือคนที่เจอจริงๆ เหลืออยู่แค่ สิบ คนนะคะ
และผลจากการนำปุ๋ยหมักชีวภาพมาใช้แทนปุ๋ยเคมีอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้รายจ่ายในครอบครัวลดลงอย่างเห็นได้ชัด สุขภาพของเกษตรกรก็ดีขึ้น และที่สำคัญยังมีส่วนช่วยในการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมบริเวณใกล้เคียงป่าอนุรักษ์ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานอีกทางหนึ่งด้วย
และที่ตรงนี้เหมาะมากค่ะ เพราะว่ามีทรัพยากรธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ เหมาะที่จะเป็นที่ เอ่อเรียนรู้และสร้างความเข้าใจ รวมถึงการที่เราลงมาในครั้งนี้ยังเป็นตัวก่อกระตุ้น สร้างกระแสให้กับชุมชนในพื้นที่เองและรอบนอกพื้นที่ได้เห็นความสำคัญในการที่จะเข้ามาร่วมกันในการทรัพยากรผืนป่าตรงนี้ค่ะสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เจ็ดนครราชสีมานะคะ เป็นผู้ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนนะคะ แล้วก็รวมทั้งเข้ามาร่วมในกระบวนการขับเคลื่อนให้ชุมชนอนุรักษ์พื้นที่ป่าตรงนี้ ให้เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าต่อไป
โครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครราชสีมา ได้เข้าไปทำประชาคมหมู่บ้าน เพื่อคัดเลือกคณะกรรมการบริหารโครงการ และจัดตั้งกลุ่มอาชีพตามที่ชุมชนต้องการ และได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของชุมชนบ้านคอกช้าง ที่สามารถดำเนินกิจกรรมกลุ่มอาชีพ ตลอดจนการสร้างการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเห็นควรมอบเงินอุดหนุน เพื่อสนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มอาชีพหมูหลุม ให้เป็นการต่อยอดจากกลุ่มอาชีพปุ๋ยหมักชีวภาพต่อไป